เล่นเบาๆลูกน้องพี
อู้
คลาสไฟแบไป คลาสไฟแบบไปสิ
อร่อยอยู่คนเดียวเนี่ย
วันหลัง โอ้ย อะไรอ่ะอ๋อ เป็นไง ชอบเล่นนาฬิกาพ่อ อ่ะ โอเค
คืออะไรอ่ะ
เขากินที่พี่นุ้ยทำ
ที่เหลือ
พี่นุ้ยทำอะไรพี่นุ้ยทำน้ำพริกอะไรสักอย่าง
นี่มันไม่แซ่บใช่ไหม
เห็นมันตำ
วุ่นวายไหม มีคนเขามาบอกคิดถึงแล้ว
อะไรอ่ะ
เขาอยากเล่นนาฬิกา ถึงแป๊บนึงเดี๋ยวพี่กดนาฬิกาให้เขาเล่นหน่อย
ทำไมล่ะลูก อ๋อเขาอยากไอ้ที่เป็นตัว Toy Story ใช่ไหม อุ้ย ทำอะไร
อยู่คนเดียวเลยนะขนมปังอ่ะเราอ่ะแบ่งพ่อได้ไหม
แบ่งพ่อได้ไหมคะ อ้าวหายไปอีก
หนูไปกดอะไรเข้าไปอ่ะลูก โอ้แบ่งพ่อ
น้องพี
คอเราอ่ะ
น้องพี
ตกใจหมดเลย ตกใจไหมคะ
น้องพีเอาไปชน
เกิดอะไรขึ้นหรอ
พี่ฟ้าทำไง
งานเข้าอีกแล้ว
เธอละลายให้พ่อดูสิ นี่อันเนี้ยนี่อัญญาเธอละลาวแบบพี่ฟ้าได้ทำไง
อัญญาเธอลาวไหนอ่ะ
พี่ฟ้าเขาหมุนตัวแบบนี้ไงแล้วอัญญาเขาอยากทำบ้าง
เอาใช่ไหม เอาใช่ไหม
อ่ะไปดูซิดูพี่ฟ้าเขาทำอะไร
อะไรลูก พ่อให้ดูเลย
อะไรอ่ะเนี่ย มันหลุดไป
น้องพีเล่นดีๆ
อุ้ย เอาใหม่เดี๋ยวนะ
ต้องรู้จักว่าโดนลงโทษมันเป็นยังไง ไม่ใช่จะเอาแต่ใจตัวเอง
อัญญาเธอละลาวให้แบบนี้ดูซิทำไง ไม่ใช่แบบพี่ฟ้าเธอละลาวแบบพี่ฟ้าทำไงไหนนั่งซิเธอละลาวแบบพี่ฟ้าทำไง ไหนทำยังไง หนึ่ง one two three หมุนแบบพี่ฟ้า
น้องพีเป็นไร
ไม่เอา
อ่ะ ป่า
ส่งมาถูกที่ตลอดเลย
ไปเราไปอยู่ในข้อกันดีกว่า ไอ้บาไปในข้อกับพ่อไปกันพ่อ ไปเลย ไปกับพ่อไปกับพ่อโอ๊ยอะไรเนี่ยพอจะไลฟ์แล้วเป็นอย่างนี้
ไอวามานี่มาไอวาไป
ไอ้บาไปไอ้บาไป
หาระบบ ไม่หลอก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 
เออ
นี่ไงนี่ไงนี่ไงพี่ฟ้าอยู่ในนี้แล้วนี่ไงร้องทำไมคะ
ไปอยู่ในนี้กันไป
อะไรอะไรพี่ฟ้า
พ่อไลฟ์ใน TikTok บ้างจะได้ของขวัญให้เด็กๆด้วยนะคะโอ้ อุ๊ยพูดถึงของขวัญดาวได้ Star Party ไปตอนไหนเนี่ย ไม่ทันดูเลย ขอบคุณนะทุกคน ให้แบ่งเล่นกันเล่นด้วยกันก็ได้ลูกเล่นด้วยกันเล่นกับน้อง อุ๊ยปิดปาก เวลาไอต้องทำไง เวลาไอทำไงคะ อ้าวไอวามาแล้ว พิธีทะเลาะกับตัวเองเหรอลูก
เอาขนมปังไหม
หนูสอบติดมหิดลตามที่หวังแล้วนะคะขอบคุณกำลังใจจากพี่บีมทำให้หนูสู้ค่ะน้องแกงส้ม ยินดีด้วยนะขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตการเรียน พิธี
ไม่ได้ทะเลาะกับตัวเองเขาเล่นอยู่
นี่คือการเล่นของหนูเหรอ
ใช่ใช่ เป็นอะไร
ใช่เหรอมันใช่เหรอใช่เล่นแบบนี้เหรอ
ใช่แม่ ผ่าง อะไรผ่างเหรอลูก
ไอ้บามาเล่นกับพ่อไหม
ผ่างใช่เหรอ อัญญา
ไม่ใช่
สนุกอะไรขนาดนี้
เอาเสิร์ฟไปเสิร์ฟพ่อไปเสิร์ฟเสิร์ฟให้พ่อใส่จาน ใส่จาน ไอ้พ่อกินไม่ได้
อ๋อขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะอะไรเนี่ยมันคืออะไรคะ
ไม่ใช่
มันคือขนมเหรอลูกขนมปังเหรอ
จะไปเป็นปลา เอาไปละ
มีคนบอกว่าพ่อพูด Star Party บ่อยๆอัญญาพูดคำว่าปาร์ตี้บ่อยมาก ไม่ใช่คำว่าปาอัญญาเขาพูดว่าป้าพุก ปาร์ตี้เหรอ
อ่ะพ่อหยิบให้
เดี๋ยวนี้เขาพูดอันนี้ได้นะตกใจเขาพูดตกใจ ไอ้มาไอ้วาลมณ์ดีแล้วค่ะ
อันนี้อ่ะ
อู้อุ้ยตกใจ
อุ้ยตกใจเลยอัญญาตกใจปะ
ตกใจ
ไหนตกใจยังไงไหนทำให้พ่อดู
ตกใจค่ะตกใจค่ะ
เนี่ยแต่ว่าเขาอะพอเขายกกล้องปุ๊บเขาจะไม่พูดนะ
ฮัลโหล
Whoa, whoa, whoa. What did I do? What did I do?
อะไรเนี่ย
อัญญาอะ
จบเลยทุกคน
ฮัลโหลยัง
มามุ้ย มุ้ย มุ้ยบอกว่าวันก่อนคุณปู่อุดมฝากมาซื้อดาวเป็นหลานๆค่ะขอบคุณนะมุ้ย คุณพ่อสบายดีนะ คุณพ่อบิ๊กนะครับ
เอาไหม อุ้ย ชอบไม่ได้วะ
อ่ะ มีคนยังไงเหรอ ไลลาเหรอ คือทำไมเหรอคนนี้เขาทำไมเหรอ
โกหกเหรอ
ชอบพิมพ์แบบนี้ใช่ปะอ่ะเดี๋ยวบล็อกไปเลย บล็อกไปโอเค bye bye see you ไลลา ชอบพิมพ์อ่ะพ่อจัดการให้แล้วนะทุกคนสงบสงบ ต้องอะไร <laughs> ใจเย็นละอ่ะโอเค วันเกิดวันนี้ไม่มีใครจำได้แต่ดูไลฟ์พ่อก็โอเคแล้วโอ้โหทำไมชีวิตเศร้าจังนะ อ่ะคุณมิ้น happy birthday นะ พิธีบอก happy birthday ให้หน่อยได้ไหมอ่ะพิธี
พี่ที happy birthday พี่
happy birthday ให้พี่มิ้นเขาหน่อย
เร็วพี่ที
นะ
happy birthday พี่มิ้นเลยพี่ที happy birthday พี่มิ้นได้ไหม
พิ ธี happy birthday พี่มิ้นหน่อย
พี่มิ้นเศร้าเลยนะ พี่มิ้นได้ birthday แบบพังๆ
พี่มิ้นเป็นแบบวากนะโอเคจบ โอเคพระพีไปไหนพระพีไปคุยกับหมามีค่ะจบ
เข้าห้องน้ำอยู่ค่ะ
นี่อันนี้ปลาตัวใหญ่
อ่ะ พี่เข้าห้องน้ำอยู่
ปลาตัวใหญ่
อุ้ย อุ้ย นี่ไงตกใจ
ตกใจเหรอกินข้าวกับลูกไม่ต้องตกใจแล้ว
ตกใจอะไรคะ ไอ้บ้า
ทุกคนอยากบอกว่าคลิป2 ทุ่มวันนี้น่ารักมาก
อ่ะ
น่ารักมากๆต้องดูให้ได้
ไข่เจียวพี่ไข่เจียว
นี่มันมี
ไข่เจียวป้านุชทอดเลยนะ
Elisa said, Daddy, did you have star party already? Yes, we got it already. Elisa, thank you very much. Did you send any
ไข่ เจียว
star today? <laughs>
อร่อย
But we already make it.
ป้านุชร้องไห้เลย ไข่เจียวนี่ไง
หมดเลย
It's like everyone wait for
ไข่ข้าวไง
make the star party because we skip like a many, many day. <laughs> So they're gonna miss us a lot.
อัญญา
หมดเลยปอเบเลย จบแล้ว เปิดใหม่ได้ไหม
อะ
เราเปิดใหม่ได้ไหม
โอ้
อุ้ยตกใจไหมคุณยา
เอ๊ะเอ๊ะ ปฏิเสธเลยทำไมมันมีอะไรนะก็เห็นอ่ะเอ้า
อย่าไอ้วาพูดลูกบอลได้นะไหนลูกบอล
ไหนลูกบอล
บอลนะพูดบอล
ไอบาพูดได้หลายหลายคำนะพูดว่าสีชมพูใช่ไหมไหนอันไหนอันไหนอันนี้สีอะไรอันนี้สีอะไรลูกสีอะไรคะ สีอะไรคะอันนี้สีอะไร ชม ชมอะไรนะลูก ป้าหน่อยเข้ามาส่งดาวให้50ดวงขอบคุณนะครับนี่ขอบคุณทุกคนนะที่ส่งดาวให้วันนี้
อัญญา อัญญา
อัญญามากินข้าวอัญญา
อ๋อ
อัญญากินข้าว
อัญญา
วันนี้สาวๆไปฉีดยามา
เออ
แต่ดูท่าทางคุณหมอบอกว่าอาจจะมีไข้แต่ดูท่าทางเหมือนไม่มีนะ
อืม
ดูแข็งแรงดี คุณมินร้องไห้แล้วไม่ต้องร้องวันเกิดร้องทำไม
แล้วเราไม่กิน
อ่ะ
เอาหนึ่ง
พี่
สุขสันต์วันเกิด
เอา แบบนี้พี่ปา ร้องเพลงไทยนาราให้แล้ว
ไอจะ ร้องเพลงก่อนร้องเพลงก่อน
ไทยนาราแล้ว แล้วไทยนารา เอาพี่ปาให้จำ พี่ปาให้ชอพี่ปาให้ชอเลยเอาปะ
<laughs> โอ้ยหมุนติ้วแล้วหมุนติ้วแล้ว อ้อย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  เช็ดปากก่อนเช็ดปากก่อน เช็ดปากหน่อยค่ะไอวาทำอะไรคะอุ้ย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  อะไร
นี่เอาละอ้างคันหนึ่งก่อน
อ่ะอ้ำก่อนอ้ำก่อนอ้ำก่อน
อ้างคันหนึ่งก่อนแล้ว
อ้ำก่อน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 
อ้างคันหนึ่งก่อน
กินข้าวจับไว้ จับไว้ จับไว้กินข้าวกินข้าวก่อน กว่าจะกินได้สักคำ ว่าไงลูกสาว ว่าไงคะไอวาไอวากินข้าวยังลูก
คนเรายังไงนะอันเนี้ย
มุ้ยบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ของพี่บิ๊กสบายดีค่ะเข้าไปสวัสดีปีใหม่ไทยรดน้ำคุณพ่อคุณแม่แล้วก็สระผมตัดผมให้คุณแม่ด้วย โอเค พี่ไม่มีโอกาสได้เข้านะพี่แบบ วันๆผ่านไปวันๆนี่ก็คือเหนื่อยมาก <laughs> การมีลูก4 คนนี่มันก็เหนื่อยนะ แต่ก็มีความสุขนะ เวลามีคนถามว่าแบบมีลูกเยอะๆดีไหมเราก็ได้แต่บอกว่าก็ดีนะ <laughs> แต่มันก็แบบ ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันเหนื่อย อ้ำกิน ขนาดที่แบบมีเวลาอยู่กับลูกเพราะว่าแบบทำงานก็ แบบอยู่กับลูกตลอดอะไรเงี้ยนะ
It's time to take a break.
พี่มา
ดูสิ
โอ้ลดความเหรอ
ไอวากินข้าว ไอวาทำอะไรคะ
พี่หมดยังครับ เออ
มาเล่นกับมือ
คุณหยกบอกว่าไม่ได้เห็นเจ้าแฝดเปิดคอนเสิร์ตนานแล้วอยากเห็นไอวาเต้นจังเลย
อุ้ย จะเอ๋พี่สิจะเอ๋สิ
น้องเขาเล่นด้วย
เอ๋
เต้นตอนนี้ไม่น่าจะได้เดี๋ยวจะออก ไม่ได้เจอกันนานเลยค่ะเด็กๆคิดถึงที่สุดมีคนบอกว่าพี่ฟ้าสู้ชีวิตมาก น้องพีกลับมาแล้วน้องพีไม่เอานั่นของพี่ทีนะ
ไม่ใช่
นั่นของใคร
น้องพีเอาชน
น้องชนเหรอน้องพีเล่นดี
ไม่เอาชน
แบ่ง
ๆน้องพี
โอ้
เล่นแบ่งกันเล่นดีๆฮะ กินข้าวมายังลูกไอ้บ้า โอเคอ่ะเล่นนาฬิกาพ่อ
รถมีตั้งหลายคัน
อุ้ยหัวโป๊กเลยโอ้เจ็บไหมเจ็บไหม หัวโป๊กเลยเหรอลูก
น้องพีกลับมาแล้วสำหรับคนที่ถามเล่นด้วยกันสนุกจะตายไม่ต้อง
Hey, this is amazing!
ระวังระวังหกขวดน้อง หัวน้องก็ยุ่ง อ่ะ
Elisa said, sorry, I missed the party, so I send now. Oh, thank you, <laughs> Elisa. Thank you very much. Actually, you can keep it for next live.
มันมีอุ้มแล้วพี่ไปที่มืด
เหรอ เพราะว่าน้องพีดื้อหรือเปล่า
มันมีอุ้มแล้วพี่ไปข้างนอกมืด
อ๋อ เพราะอะไร เพราะอะไร หนูต้องบอกก่อนว่าทำไมมันมีถึงทำแบบนั้น น้องพีซนหรือเปล่า
ใช่
อืม หนูรู้ตัวนี้นะ
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนั้น
ทำได้ไหม
ไม่ได้
เออ แล้วแบบมีทำอะไรทำโทษถูกไหม เออ แล้วหนูจะเชื่อฟังไหม หนูจะเชื่อฟังนะ โอเค หนูคิดว่าหนูจะมาฟ้องคนอื่นเหรอ
อ่ะมาเร็ว
ใครมันกัน
โอเค
พีมาอ้ามก่อนเร็ว
ข้าวล่วง
นี่ขนมอ่ะ
อ่ะคน
ดูใกล้ขนาดนั้นเหรอ
เราน้องพีเป็นอะไรอีกก็นี่ไง ก็กลับมาแล้วไง
อ่าเร็วเร็ว
It's just Captain America's car.
อ่า
Okay. No, just Captain America car. Stop it!
ลูกอะไรคะลูกอะไร
เนี่ยเล่นด้วยกันก็เล่นได้
อ่า
อ้าว
โอ้
พังหมดแล้ว
ถ้าเล่นแบบนี้นะ
ไม่ต้องเล่น
ต่อไปนี้นะการ์ตูนสไปเดอร์แมนคิดนะ ไม่ได้ดูด้วย เพราะว่าเล่นกันแรงมันมีไม่ชอบแบบนี้ หนูชอบดูไหมหนูชอบดูใช่ไหม ใช่ไหม ต่อไปไม่ได้ดูแล้วล่ะ ใช่
พี่เล่นคือยูเหรอ พี่เล่นคือยูเหรอ
ใช่ อยากดูอัญญาถือกล้อง มันจะปวดหัวนะ พี่บอกว่าพี่ฟ้าสู้ชีวิตแต่อัญญาสู้กลับค่ะ โอ้ย พรุ่งนี้อย่าลืมดู Beam Oil Channel นะ ตอนใหม่รู้สึกว่าจะเป็นแบบ เราพาเด็กๆไปไหว้ ศาลหลักเมือง เมื่อวันที่ 21 อ่ะเขาบอกว่าศาลหลักเมืองเนี่ยไปไหว้คือดี เหมือนเป็นวันของศาลหลักเมืองอะไรเงี้ยถ้าไปไหว้คนเยอะมาก แล้วก็ไปกินข้าวกันต่อ ก็แค่นี้แหละ
ได้จับเตือนบริการเธอ
โอ้ย
อะไรอะลูก
Nobody. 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 Find me.
แล้วถ้าเผื่อรถทับอย่างเงี้ยเขาจะเจ็บไหม
ดูนะ
โอ้เขาต้องเจ็บแน่เลยอ่ะ
รถมันจะพังไม่ใช่เจ็บ
พี่ทีมา
Hey, I got my movie.
เรือนใหญ่นะสิ มีคนบอกว่าน้องพีจะดื้อแค่ไหนพี่ก็รักฮะ อะไรลูก
You
โอ๊ยโอ้โห น้องเพ
เดี๋ยวเหอะเราอะ
โอ้ย
น้องพีเบาๆลูก
พอมาพอเลิกไลฟ์ดีกว่าเนี่ย
พ่อจะหนีอะ
อ๋อกิ๊บมูกกิ๊บมูกมาอ้าวทิชชู่หน่อยเออมาอ้าว
อ้ำ
โอ้ย
โอ้เบาๆเบา
เดี๋ยวหล่นใส่หัวน้องนะ
โมไม่ได้ไปไหนลูก
พี่ทีมา
ๆกินข้าวด้วย อยากดูอัญญาถือกล้องไม่ได้ โทรศัพท์พ่อยังร้อนอยู่ไหม โอเคขึ้นนะช่วงนี้ อาจจะแบบเพราะว่าไม่ค่อยได้ไลฟ์ด้วยมั้ง
น้ำอีก น้ำมอน้ำมาด้วยน้ำมอ
อ๋อเป็นวันตั้งกรุงเทพบอกว่าวันที่21ที่ผ่านมา
มันเป็นยังไง
นั่นแหละก็ไปไหว้มาคนเยอะมาก
โอ้ยยกไม่ไหว
ไปเลย
บัวน้ำพิธีมาหน่อย น้ำพิธีมา หนาวกับน้ำอ่ะใกล้กัน
หา
เอาน้ำด้วยปะ
คุณสุภัตตาส่งมา50ดวง
โอ้ยดึงสร้อยขาดแล้ว
อะไรลูก
น้
ขอบคุณครับ
หนาวไหมเหรอ
เอามาให้พ่อทำไมอ่ะ
มาแล้วน้ำ กี่บทยังอ่ะ น้ำพี่เขา
ไม่เอาสวย สุดท้ายแล้ว
เอา
เย้เดี๋ยวป้าไปเอาจุ้ยให้นะ
โอ้
ของไอวาอยู่นี่ หมดแล้วเหรอ ของพี่อ้ำ
อยากให้พ่อเลี้ยงเด็กๆโดยที่ไม่มีหมามีค่ะนี่ไงตอนนี้มีเหรอหมามีนี่เป็นไง
มามีไม่มี ไม่เกิน5 นาที
ไปแล้ว นี่หัวเราะเลี้ยงได้ไหม
เลี้ยงได้ไหม
ฮะไอวาพ่อเลี้ยงหนูได้ไหม ได้ไหมคะได้ไหม
เอา
เอาไหมให้พ่อเลี้ยงหนูเอาไหมเอาไหม อยู่กับพ่อเอาไหมให้พ่ออาบน้ำให้เอาไหมคะ โยน
เอายัง
โยน อัญญาอัญญาอัญญาให้พ่ออาบน้ำให้เอาไหมคะ เอาเหรอให้พ่อเลี้ยงเอาไหมนอนกับพ่อปะ นอนกับพ่อไหม
คิด หัวเราะอะไรคะ
นอนกับพ่อเอาไหมคะ
เอาไหม เอาไหมคะ โอ้
นี่ไงเต้นแล้วนี่ไง
ย
อ่ะเต้นเต้นเต้นอ่ะ
โอ้
อารมณ์ดีเหรอคะ อ่ะเต้นโชว์เลยอ่ะเต้นเต้นเต้นเลยโอ้โอ้ล้ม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 
โอ้ ย
อ๋อ
อะไรล่ะ
มามีไม่อยู่มามีอยู่
เฮ้จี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 
ไม่ให้เหรอ
จีจีจี
ไม่รู้จะขอ
ประชาสัมพันธ์อีกที คืนนี้คลิป 2 ทุ่มน่ารักมากต้องดูเลย
พี่รถเอามา
ในเพจบีมกวี นะทุกคนดูให้ได้คลิป 2 ทุ่มน่ารักมาก
ขออุ้มพี่ไอวาได้ไหม
น่ารักมาก
ได้ไหม ขออุ้มพี่ไอวานะ
ส่วนวันพรุ่งนี้
ได้ไหม
YouTube บีมออย Channel เราจะไป ไหว้ศาลหลักเมืองกันในวันที่คนไปเยอะมาก สนุก แน่นอน
มันเปียก
ไปโอ๊ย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 
ตัวเปียก
โอเคพ่อจะไปละพ่อไปหาอะไรกินก่อน แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกัน อ่ะ bye bye หน่อย bye bye
อย่าอ้วกนะ
ชอบหมุนชอบหมุนตัว
บ๊ายบายบ๊ายบายพ่อได้ไหม
bye bye ไหนอ้าวไม่ทัน bye bye อ้าวจูมอ่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย
bye bye นะสวัสดีค่ะ I love you มีฮันหน่อยมีฮัน
โอ้ย
สวยค่ะ อีโอ้โห เต็มเซต <laughs> เต็มเซตไหมเต็มเซตไหมคะ
คนเนี้ย
bye bye ค่ะ
นี่ฮะยังไงนะ นี่ฮะยังไง
bye bye นะทุกคนพรุ่งนี้เจอกัน
น่ารักยังไงคะ น่ารักค่ะ